ศัตรูตัวใหม่มาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตั๊กแตนตัวเขียวตัวน้อยๆตัวนี้นะคะ กัดใบบอนสีแล้วก็ต้นไม้มงคลต่างๆในสวนเรานะคะเพื่อนๆ เป็นรูแหว่งเยอะมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเจ้าตัวนี้นะคะ รีบกำจัดเลยนะคะ การกำจัดตั๊กแตนนะคะเพื่อนๆเราสามารถใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ มีขายตามร้านขายปุ๋ยทั่วไปนะคะเพื่อนๆ ขวดละไม่กี่บาทนะคะ นำมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นลงไปบริเวณรอบๆสวนของเรานะคะ เป็นการป้องกัน และกำจัดพวกตั๊กแตนนะคะ เพลี้ยอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ กระถางนี้นะคะเพื่อนๆสวนสวยได้นำหัวบอนสีที่ ใบยุบทิ้งใบไปนะคะ ก็ทำการขุดหัวเขาขึ้นมาและทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้นำมาปลูกในกระถางนะคะ ตอนนี้อัปเดตนะคะ เขาแทงยอดใหม่ขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ เป็นบอนสีบ้านๆนะคะเพื่อนๆ และนี่ค่ะ เขามีหน่อเล็กๆตามมาติดๆนะคะ เยอะเลย สามหน่อนะคะ สองหน่อ สามหน่อ แล้วก็มีตาเล็กๆแทงขึ้นมารอบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ฝังได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะแทงหน่อขึ้นมาแบบนี้ใหญ่ๆสวยๆนะคะ มาพร้อมกับสีสวยๆนะคะ และหลอดเขาก็ใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ ถ้าบอนสีที่บ้านของเพื่อนๆ ใบยุบพักใบ ลงหัวไปนะคะ ใช้วิธีการนี้ได้เลยนะคะ จะขุดเขาขึ้นมาแล้วปลูกใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ เขาจะแทงยอดใหม่ใหญ่ๆอวบๆมาเลยนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการนำเขามารดน้ำต่อเนื่องได้เลยนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เขาก็จะแทงยอดใหม่แบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมานะคะ เขาจะเจริญเติบโตต่อเนื่องเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการดูแลบอนสีนะคะ ที่พักใบทิ้งใบพักใบนะคะ ลงหัวนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เรารอชมบอนสีที่ใบใหญ่ๆโตๆสวยๆได้เลยค่ะ วันนี้ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะคะ ว่าถ้าบอนสีที่บ้านของเรากระถางใหญ่กอใหญ่แบบนี้แล้ว เราไม่สามารถรื้อขึ้นมาเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยได้ มีวิธีการแบบไหนที่จะใส่ปุ๋ยแล้วให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยววันนี้สวนสวยจะนำมาแชร์วิธีการทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆแบ่งปันกันนะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ บอนสีจะได้สวยๆนะคะ กอใหญ่ๆใบอวบๆแทงยอดแทงหน่อเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากระถางประมาณ สิบ นิ้วนะคะเพื่อนๆ ใส่สัก สอง ช้อนชาก็ได้นะคะ ซ้ายขวา แต่ถ้าใหญ่กว่านั้นนะคะ ก็ใส่ได้เลยค่ะ สอง สาม สี่ ช้อนชาตามจำนวนของบอนสีของเรานะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะปลูกมาละมานานหลายปีนะคะ บอนสีมีกระถางใหญ่พุ่มใหญ่มากๆ ก็ใส่ได้เยอะๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะขึ้นอยู่กับจำนวนของต้นบอนสีในกระถางของเราด้วยนะคะตัวนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ สูตร สิบสาม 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 นะคะ รากต้นใบนะคะ จะสวยงามมากๆเลยค่ะ ลองนำไปใช้ดูนะคะ ทำแค่นี้เลยค่ะเพื่อนๆ ต้นบอนสีของเรานะคะ สวยงามได้เลยตามธรรมชาตินะคะ เพียงแค่ใส่ปุ๋ยละลายช้านะคะ เป็นประจำ ถ้าพุ่มใหญ่แบบนี้นะคะ เดือนละครั้งใส่ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาจะมีแร่ธาตุนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ในปุ๋ยละลายช้าตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ ใช้วิธีการบำรุงต้นบอนสีด้วยปุ๋ยละลายช้านะคะ เป็นอะไรที่ง่ายสะดวกนะคะ และบอนสีของเราสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แต่ต้องใส่ให้ถูกวิธีนะคะ ต้องขุดหลุมนะคะ และก็ฝังลงไปที่บริเวณก้นกระถางให้ได้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่ปุ๋ยของเรานะคะ ต้นบอนสีจะได้นำไปใช้นะคะ ดูดซับสารอาหารได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็อัปเดตนะคะ หงสุวรรณที่เพิ่งรับมาและทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้ก็เอามาปลูกรวมกันไว้กับเพื่อนๆของเขานะคะ บริเวณที่สวนสวยทำคลิปทุกวันนะคะ ตอนนี้เขาแข็งแรงนะคะ ดูความสดชื่นเขานะคะ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำ เขาสามารถสดชื่นขึ้นมาได้แล้วนะคะ หลัง หลังจากที่สวนสวยรื้อกระถางล้างรากเปลี่ยนดินปลูกใหม่นะคะ ตอนนี้ก็รอแค่เขานะคะ รากเดินดีทะลุถึงก้นกระถางเมื่อไหร่นะคะ ตัวนี้สวนสวยจะเริ่มบำรุงเขาต่อเนื่องนะคะ เขาจะได้แตกกอแตกยอดใหม่สวยๆขึ้นมาให้เราชมนะคะ ต้นนี้ก็เป็นม่วงมงคลนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็รับมาก่อนหงสุวรรณหนึ่งวันนะคะ อันนี้ก็ตามๆกันมานะคะ ตอนนี้ก็นำมาปลูกไว้บริเวณเดียวกันนะคะ รอติดตามอาการต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับนะคะ ในการดูแลต้นไม้บอนสีนะคะ เพื่อนๆที่สวนสวยนำมาแชร์แบ่งปันนะคะ การรับต้นไม้เข้ามาใหม่นะคะ สวนสวยแนะนำเลยนะคะ ให้รื้อกระถางล้างรากเปลี่ยนดินปลูกที่เป็นดินปลูกในสวนของเราเองนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะที่สวนสวยทำให้ดูเขาฟื้นตัวได้เร็วมากๆนะคะ หลังจากรื้อกระถางล้างรากแล้วนะคะ นำกระถางนั้นนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งวันนะคะ เขาก็สดชื่นสวยงาม เดินรากได้ต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้สวนสวยใช้วิธีการแบบนี้มาตลอดนะคะ และก็บอนสีที่บ้านของสวนสวยนะคะ เจริญเติบโตนะคะ โตวันโตคืน แล้วก็แบ่งปันข้อมูลนะคะในการดูแลบอนสีแบบนี้กันตลอดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหามีข้อสอบถามใดๆนะคะ สามารถเขียนใส่คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ สวนสวยยินดีตอบนะคะ ถ้าสามารถแบ่งปันข้อมูลดีๆได้นะคะ เดี๋ยวสวนสวยจะตอบเพื่อนๆทุกคนแน่นอนเลยค่ะ